สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายต้อยพามาทำแจ่วฮ้อนกินนะคะ ทำแจ่วฮ้อนกินเองนะคะ แจ่วฮ้อนหมู นี่ แล้วลูกชิ้นด้วย เห็นไหมคะ น่ากินไหม ยั่วๆเลยจ้า นี่ ชอบแบบไหนใส่เข้าไปเลย เป็นเส้นเยอะๆ นี่ นี่ ตะไคร้ ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็ ข่านะคะ ก็ ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดข่าลงไป ก็ใส่เครื่องปรุง ก็คือใส่รสดี ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำปลา นะคะ แล้วก็ ผักก็มีกระหล่ำปลี ผักกาดขาว ผักบุ้ง ค่ะ มีอะไรก็ใส่ลงไปค่ะ ไม่มีก็ ก็ไม่เป็นไร ใส่ไม่ครบก็ไม่เป็นไร ใส่ผักบุ้งค่ะ แล้วก็มีหมู หมูหั่นค่ะ หมูหั่นยายใช้หมูหั่นนะคะ พอดีมีหมูหั่นในตู้เย็น แล้วก็ลูกชิ้นในตู้เย็น อืม มีอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่ผักลงไป เพราะว่ายายคนแก่ต้องกินเปื่อยๆนะคะ ใส่ผักลงไปนะคะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไป ก็ชิมดูรสชาติ ใส่โหระพาด้วยนะคะ ใส่โหระพา แล้วก็ใบไอ้ ใบซาพู ใบซาพูก็ข้างบ้านจ้ะ เยอะแยะเลย ตะไคร้ใบซาพูมีหมดทุกอย่างบ้านยาย อ่า แล้วก็น้ำจิ้มก็มีนี่ พริกผง ข้าวคั่ว อืม พริกผงข้าวคั่ว น้ำตาลนิดหน่อย มะขามเปียกนิดหน่อยนะคะ น้ำมะนาวหน่อยนึง นี่ เป็นน้ำจิ้มได้แล้ว นี่เวลาเราจะกินแล้วก็ตักมาใส่กัน ใส่ลงไปแล้วก็คนๆนะคะ อืม คนแล้วก็ชิมดูรสชาติ แต่ยายชิมมาแล้วแหละ ชิมตั้งแต่น้ำแกงแล้ว มันพอดีแล้ว แต่ว่าเรามาอยากใส่เผ็ดๆลงไปก็คือพริกผง พริกผงข้าวคั่ว น้ำมะขามเปียก ยายทำนิดเดียวเพราะว่ากินไม่หมดนะคะ ทำเยอะ เอายายทำถ้วยเดียว กินถ้วยเดียว อืม จิ้ม อย่าฮ้อนกลางเร่งด่วน นะคะทุกคน อืม ร้อน อร่อยจ้ะ ตักน้ำจิ้มใส่ มากินกันเลยจ้า ร้อนเปล่าก่อน อืม อร่อยนะคะ หอม หอมเครื่องเทศ หอม รสชาติหัวหอมโหระพา หอมหัวข่าตะไคร้ใบมะกรูด อร่อยค่ะ ไม่ต้องไปซื้อ ทำกินเองเลยค่ะ มีเครื่องในตู้เย็นเราทำเลย หมูนี่ก็หมักเอาไว้ หั่นเอาไว้ อร่อย เดี๋ยวลองกินดูนะ ทำดูนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ